ครับที่ยืนตรงจุดนี้นะครับก็คือที่เป็นสวนทุเรียนนะครับ อยู่ที่บ้านไฮฮานะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้เราในนามของที่อาสานะฮะของมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem นะครับเราได้มีโอกาสมาดูแลให้ กับเกษตรกรนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆนี้นะฮะชื่อแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อพี่ดวงกมลชนพคุณ ชื่อเล่นชื่อรถค่ะ
ครับสวัสดีครับเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าทางมูลนิธิของเราได้มี เข้ามาดูแลนะฮะตรงนี้เป็นสวนทุเรียนครับอยากให้
ค่ะ ก็คือเราพ่นได้ครั้งนี่เดือนที่สองเนาะที่ดรมาพ่นให้ในครั้งที่สองอะค่ะ ก็คือ รู้สึกว่าใบมันแตกต่างจากปกติที่เราเคยมีอยู่เนาะมันเขียวเข้มขึ้นแบบแล้วยอดแตกดีมากค่ะ เดินยอดเดินดีมากเลยค่ะ สวย เป็นพุ่มปกติแล้วพวกที่พี่พวกนี้มันจะเหลืองๆใบเหลืองๆคือช่างจะให้รื้อปลูกใหม่แล้วค่ะแต่ทีนี้พอใช้อดีไปได้เนี่ยวันนี้ครบ1 เดือน
ครับ
ขอบคุณทีมงานของดรกรเนาะที่เอาโดรนมาบินให้เรา
ครับ
ซึ่งสวนเรามันจะเป็นภูเขาสูงเนาะมันทำงานยากแต่นี้พอดรเอามาทำให้เราบินให้เราอย่างนี้ปุ๊บโอเคเลยค่ะ
ครับ
สวยแล้วทำให้สวนเราได้มี ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มขึ้นมา ต้นทุเรียนได้เขียวขึ้นมาค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ว่าทางโครงการเนี่ยมีสิ่งดีๆที่จะไปช่วยเหลือเกษตรกรนะครับที่ประสบปัญหากับในเรื่องทำการเกษตรนะฮะเกษตรกรในพื้นที่แห่งใดเราก็จะมีท่านใดนะฮะที่จะ อยากรู้จัก โครงการมูลนิธิของ Dr. Gon Sukkasem นะครับตอนนี้เรามีเว็บไซต์แล้วนะครับ www นะครับ gonfoundation.or.th นะครับนะฮะลองเข้าไป search ดูนะครับตรงนี้เรามีรายละเอียดต่างๆนะครับให้ ท่านผู้ชมที่อยากจะรู้จักมูลนิธิเรามากได้มากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับในวันนี้ขอบคุณพี่รถมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย ไม่เหลือ
เดือน
เพราะก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงเขาก็ดีขึ้น
ความ เปลี่ยนแปลง
ก็เอาตัวนี้มาพ่นนะมันก็ยังสู้ได้อยู่
อืม
สู้ได้อยู่
ก็ออก กิ่งอ่อนแล้วเนาะออกยอดออก
แทงยอดละแทงยอดละ
แทงยอด
ฟื้นแล้วพูดง่ายๆฟื้นแล้ว
รอดแล้ว
ทุเรียนมันไม่ใช่พืชอย่างอื่นมันเอาใจยากนะ
อืม
ตัวอื่นนี่ไม่มีปัญหาเลยปลูกง่ายอันนี้ปลูกยากยากยิ่งกว่าพอๆกับเลี้ยงลูกอ่ะเนี่ย
อืม
ลูกอ่อนนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำอย่างเดียวนะความร้อนด้วยต้องดูแลนะครับ
ความร้อนหลายอย่างหลายอย่างประกอบหลายอย่าง
คุณลุงประดิษฐ์นะฮะก็คือดูแลด้วย RD251 เพียงอย่างเดียวนะคุณลุง เรื่องความปลอดภัยต่อสุขภาพกังวลไหมฮะกับ RD251
ไม่กังวลไม่กังวลเพราะว่ามันเป็นประเภท อินทรีย์เนาะผมก็มาสายอินทรีย์อ่ะ
อืม อืมครับ
เคยไปอบรมที่เกษตรนะ
การใช้งานนะความสะดวกหรือความยากง่ายยังไงบ้างครับคุณลุง
มันก็ไม่ยากอ่ะ
อืม
อันนี้ มัน
แค่
ไม่เหมือนเคมีเราต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะเหมือนงั้นไม่ได้
ตัวนี้ก็คือแค่เทผสมน้ำนะฮะ
ตัวนี้ ใช่คนมั่งไม่คนมั่ง
สามารถใช้ได้อย่างตัวเดียวเพียงตัวเดียวได้เลยนะคุณลุงนะครับ
ถุงมือเราก็มันต้องไปใส่เนาะ มันก็ไม่ต้องไป
ถุงมือก็ต้องใส่
ไม่ได้ไปป้องกันอะไร
เวลาถ้ามีลมแล้วเกิดเราฉีดเราก็ไม่ต้องกลัวละอองตัวนี้เข้าจมูกอะไรไม่เป็นไรนะมันเป็นสารอินทรีย์นะครับ
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ พวกอินทรีย์
ครับ ครับกับคุณลุงประดิษฐ์สวนทุเรียนซึ่งคุณลุงตอนนี้ให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากนะก็ จากเมื่อกี้ที่คุยกันมาสักครู่นี้คุณลุงก็มั่นใจนะว่าตัวนี้ก็ รอดละก็คือส่วนหนึ่งก็คือมาจากตัวที่ RD R1 ของเรา RD251 ของเรานะได้ช่วยมาดูแลนะครับแล้วคุณลุงก็มีการดูแลเพิ่มเติมด้วยนะฮะจะจบตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปติดตามคลิปกันอื่นกันต่อนะครับ การใช้งานนะความสะดวกหรือความยากง่ายยังไงบ้างครับคุณลุง
มันก็ไม่ยากอ่ะอันนี้ มันไม่เหมือนเคมีเราต้อง
แค่
เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะเหมือนงั้นไม่ได้
ตัวนี้ก็คือแค่เทผสมน้ำนะฮะ
ตัวนี้ ใช่คนมั่งไม่คนมั่ง
สามารถใช้ได้อย่างตัวเดียวเพียงตัวเดียวได้เลยนะคุณลุงนะครับ
อืม ถุงมือเราก็มันต้องไปใส่เนาะ มันก็ไม่ต้องไป
ถุงมือก็ต้องใส่
ไม่ได้ไปป้องกันอะไร
เวลาถ้ามีลมแล้วเกิดเราฉีดเราก็ไม่ต้องกลัวละอองตัวนี้เข้าจมูกอะไรไม่เป็นไรนะมันเป็นสารอินทรีย์นะครับ
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ พวกอินทรีย์
ครับ ครับกับคุณลุงประดิษฐ์สวนทุเรียนซึ่งคุณลุงตอนนี้ให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากนะก็ จากเมื่อกี้ที่คุยกันมาสักครู่นี้คุณลุงก็มั่นใจนะว่าตัวนี้ก็ รอดละก็คือส่วนหนึ่งก็คือมาจากตัวที่ RD R1 ของเรา RD251 ของเรานะได้ช่วยมาดูแลนะครับแล้วคุณลุงก็มีการดูแลเพิ่มเติมด้วยนะฮะจะจบตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปติดตามคลิปกันอื่นกันต่อนะครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา